สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับพบกับผมสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ในรายการผู้ว่าพบประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทางทุกสถานีเคเบิล ทุกสถานีวิทยุชุมชนครับที่ท่านได้ช่วยเป็นสื่อกลาง ทำให้ผม ได้มีโอกาส พูดคุยเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีได้รับทราบ แล้วก็ที่สำคัญครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับจะแนะนำให้แก้ไขให้ดำเนินการ ให้ปรับปรุง แจ้งมาได้นะครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีของท่าน ถ้าจะเขียนเป็นโน้ตก็ส่งมาที่ศาลากลางจังหวัดนะครับเขียนเป็นจดหมายเขียนเป็นอะไร แต่ถ้าจะใช้โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์นะครับหรือช่องทางหนึ่งก็ทาง Facebook นะครับพิมพ์สุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับก็คงจะเจอนะครับ ครับวันนี้ เป็นโอกาสพิเศษครับผมได้รับเกียรติแล้วก็ชาวจังหวัดสระบุรีก็ได้รับความกรุณานะครับจากนักออกแบบจัดสวนชื่อดัง มีผลงานในนิตยสารที่เกี่ยวกับบ้านและสวนอะไรเนี่ยเยอะแยะนะครับภายใต้การแนะนำแล้วก็ความช่วยเหลือของนิตยสาร Life and Home โดยท่านเจ้าของนิตยสารคือคุณ บุญธรรมพิกุลศรีนะครับคุณบุญธรรมพิกุลศรี ท่านได้แนะนำมาแล้วก็ลงพื้นที่เรามาหลายครั้งแล้ว เพื่อออกแบบ สถานที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะ ตามทางแยกทางร่วมที่มีพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับก็เคยกลับเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบหลายครั้งแล้ววันนี้ จบแล้วครับแบบต่อไปก็หา ผู้ที่มีอุปการะคุณนะครับในการช่วยทำ อย่างไรก็ดีเพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสรับฟังแนวความคิดในการจัดสวนในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ทั้งหมดสิบสี่จุดที่ออกแบบมาแล้วนะครับ ก็ทั้งถ้าทำได้ครบก็บอกว่าสระบุรีจะเป็นเมืองที่ สวยอันดับที่พอสมควรนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับได้พบกับ คุณเอกครับน้องเอกแนะนำตัวนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมคงยศบุญรักษ์นะครับเป็นนักจัดสวนนักออกแบบสวนนะครับ สำหรับคอนเซปต์ที่ได้รับมอบหมายมาก็คือ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบพื้นที่ในส่วนที่เป็นพื้นที่รกร้างหรือตามทางแยกต่างๆที่เป็นจุดสำคัญของสระบุรีที่จะเรียกได้ว่าเป็นจุดทางผ่านที่คนมองได้เห็นนะฮะการออกแบบเนี่ยพื้นฐานที่ที่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือ เราสามารถจะสร้างจุดสระบุรีเนี่ยให้เป็นเหมือนจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทางผ่าน แต่เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณมาแล้วคุณจะได้เจออะไร คอนเซปต์ในการทำงานของผมเนี่ยก็คือการมองดูแล้วว่าเราจะออกแบบยังไงให้รู้สึกว่า ภูมิทัศน์ของจังหวัดสระบุรีเนี่ยมันจะดูดีขึ้นด้วยโครงสร้างต่างๆ ที่มันเป็นโครงสร้างทางวิศวกรรมที่มีอยู่ เราจึงเลือกมาประกอบกับ การเลือกใช้ลายไทยประยุกต์นะฮะที่ลายไทยที่มีความสลับซับซ้อนเนี่ยเราก็ลดทอนรายละเอียดลงเพื่อให้สามารถมาประยุกต์ใช้กับการจัดรูปแบบของงานสวนให้ได้นะครับผมโดยพื้นที่สำคัญเนี่ยก็คือจะทางแยกต่างๆเนี่ยเราจะดูด้วยการที่ว่า ปัจจัยที่สำคัญก็คือหนึ่งพืชพันธุ์ที่สามารถอยู่อาศัยได้จริงเพื่อง่ายต่อการดูแลสองเป็นส่วนที่ คนผ่านมาผ่านไปแล้วมองเห็นได้ทั้งทางด้านข้างนะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านบน จากอากาศเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะสามารถมองเห็นสวนที่จัด ดังนั้นสวนที่ออกแบบมาจึงเรียกได้ว่ามองทั้งด้าน side view แล้วก็ top view นะครับอีก อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือส่วนที่ออกแบบมาเนี่ยก็คือเราสามารถให้กับ ประชาชนได้สามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วย ไม่ใช่ออกแบบเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่ใช้เพื่อเป็นปอดแล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่จะใช้ออกกำลังกาย หรือว่าสันทนาการต่างๆ ได้ตามที่เหมาะสมนะครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะท่านก็ จะเป็นตัวแยกแพะโคกนะครับ
อ๋อ ครับ
นะครับ คือคอนเซปที่อันนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่งใน สิบสี่ จุดที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวนะครับ ก็คือคอนเซปต์ก็คือเนี่ยเราจะเลือกใช้ลายไทยนะครับ เข้ามาประยุกต์ใช้ โดยเราเลือกพืชพันธุ์ที่สามารถตัดแต่งเป็นลายไทยได้นะครับ โชว์โชว์ความเป็นไทยในสวน เลือกลายกระหนกเข้ามาดึง ตัวความสูงต่ำของระดับพื้นดินเนี่ยให้มันโชว์ความเป็นตัวลายกระหนก โดยมีพื้นน้ำโดยรอบสะท้อนตัวลายกระหนกให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับท่าน
อืม อ่าคุยกัน
ครับผมนะฮะส่วนที่เป็นช่องตารางเนี่ย ด้วยความที่เป็นลายไทยปุ๊บแต่ต้องการให้ดูมีความนำสมัยนิดนึง เราจึงเลือกลายเส้นที่มีความเป็นเลขาคณิตเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม ให้รวมในจุดเดียวกัน
ครับ
โดยจุดเหล่านี้ก็คือเราจะใช้ โครงสร้างซึ่งเป็นต้นไทรนะฮะเป็นกรอบ เพื่อให้ต้นเฟื่องฟ้าที่เป็นสีสันเนี่ยมันอยู่ในกรอบเหล่านี้ เป็นการบังคับให้คือเมื่อเรามองภาพลงไปแล้วเนี่ยจะเป็นสีตามล็อกต่างๆ ที่เราดีไซน์เอาไว้นะครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วจุดอื่นๆนะฮะนอกจากแพะโคก
จุดอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นแพะโคกเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งมันมีส่วนล่างบนนะครับ
เอ่อ
เป็น
เอ่อ
อ่านะครับ โทษนะครับท่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ เอ่อ
ครับ จะเป็นครบลูปวงในการวนสะพาน
พูดง่ายๆถนน
ใช่ครับ ถนนวน
สะพานแพะโคก
ใช่ครับ
วนเป็นโค้งไปตามแยก
ครับครับ ครับ
พหลโยธินเออถนนทางหลวง
ครับ ครับผม
ครับครับ
ครับ
ก็สวยมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นแยกต่างระดับ สระบุรีเลี่ยงเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับผมก็คือดีไซน์ที่ใช้เนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นเนินหญ้าหมุนเวียนขึ้นมาเหมือนเขาวงกตนะครับหรือเป็นทรงก้นหอยนะครับโดยในการเวียนขึ้นมาเนี่ยในแต่ละระดับแต่ละระดับจะสูงต่างกันประมาณหนึ่งเมตรไหลเวียนขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงจุดสุด
ครับ
ยอดสุดของตัวเนินอันนี้จากนั้นเนี่ยเราดีไซน์ให้เป็นทางเดิน
อืม
นะครับโดยมีต้นไม้ใหญ่ขนาบสองข้างทางเดินให้คนได้เดินพักผ่อนวนเวียนรอบพอเมื่อมายืนบนจุดสูงสุดของเนินนี้แล้วเราก็จะสามารถมองลงไปในจุดมุมต่างๆของสวนที่เราออกแบบได้โดยใช้ลายกระหนกประยุกต์นะครับโดยลายกระหนกเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองความสูงก็คือตัวที่มีแรงเงาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ในระดับสูงก็คือที่ผมเลือกใช้ก็คือจะเป็นต้นไทรคริสติน่าที่มีใบสีแดงจะมีความสูงในระดับสามเมตรเพื่อให้พื้นเนี่ยมีความต่างระดับกับลายกระหนกที่เป็นพื้นหญ้าธรรมดาเวลาเรามองมาจากด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นตัวที่เป็นลายกระหนกในขณะที่พอยืนจุดตรงนี้เราก็จะเห็นภาพพื้นอยู่ทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นดีไซน์หลักที่ผมใช้ในการดึงเฟื่องฟ้ามาใช้เพื่อให้เกิดสีสันที่เป็นลายให้มันดูมีความนำสมัยเป็น modern มากขึ้นให้กับให้รู้สึกว่ามันเป็น ลายไทยประยุกต์
ครับ
ครับผม
อืมสวยมากนะฮะ
ขอบคุณ จุดต่อมานี่คือต่างระดับหนองบัวนะครับที่ต่อออกมาจากเลี่ยงเมืองนะครับคอนเซ็ปต์อันนี้ก็คือผมดีไซน์เหมือนดอกทานตะวัน
อ่าฮะ อ๋อเหมือนเลยเนี่ย
ครับนะครับจุดตรงกลางเนี่ยที่เป็นเหมือนเกสรผมเลือกที่จะใช้ต้นจามจุรีเพราะว่าทรงพุ่มเขาค่อนข้างกลมแล้วก็ดูป่องๆขึ้นมานิดนึงเราก็จะเลือกเป็นเกสรของดอกทานตะวันส่วนกรอบเหล่านี้เราก็จะเลือกใช้ต้นเฟื่องฟ้าสีเหลือง
ครับ
คือคอนเซ็ปต์ตรงนี้คือเหมือนดอกทานตะวันมันบานได้อยู่ตลอดปีนะครับส่วนด้านข้างจุดต่างๆที่เป็นรอบดอกเนี่ยคือเราจะดีไซน์ให้เป็นตัวใบ ใบไม้ก็คือใบของทานตะวันโดยใช้พื้นเนี่ยที่เป็นทางเดินคนสามารถวิ่งเดินใช้ประโยชน์ได้
ออกกำลัง
ออกกำลังกายใช่ครับท่านแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นไม้ตัดแต่งที่เป็นพุ่มขึ้นมาเพื่อกำหนดรูปทรงของตัวก้านใบ นะครับผมครับ
ครับ เอะไรอย่างนี้แต่ละจุดแต่ละจุดนี่เป็นจุดถ่ายรูปได้ไหม
เป็นจุดถ่ายรูปได้ครับก็คือจะมี
อืม
คือเราสามารถใช้ประโยชน์ในทางสันทนาการใช้พักผ่อนใช้ถ่ายรูปเป็นจุดชมวิวเป็นอะไรได้หมด
อ๋อ
คือเราออกแบบให้เกิดการรู้สึกว่าพอผ่านปุ๊บเป็นจุดที่สระบุรีเราต้องแวะ
ครับ
ครับมันมันใช่ครับนั่นนั่นคือคอนเซปต์ที่เราเลือกใช้
สุดยอดเอ่อ ก็ก่อนที่น้องเอกจะ แยกออกไปทำงานให้คนสระบุรีแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตรบกวนน้องเอกมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ในรายการผู้ว่ารายการจังหวัดพบประชาชนก็เชิญเลยครับ
ครับก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้ ท่านผู้ว่าได้ เรียกผมมารับใช้แล้วก็รู้สึกยินดีอย่างมากที่ได้รับใช้ประชาชนชาวสระบุรีนะครับก็คืออยากจะบอกอย่างหนึ่งว่ามนุษย์ห่างจากสีเขียวห่างจากพืชห่างจากต้นไม้ไม่ได้นะครับส่วนที่จัดขึ้นมามันไม่ได้เพียงแค่ความสวยชั่วครู่ชั่วยามนะครับความหวังดีของท่านผู้ว่าก็คืออยากให้เมืองสระบุรีเป็นเมืองน่าอยู่แต่ความน่าอยู่ของสวนของเมืองเนี่ยมันอยู่ที่ทุกคนร่วมมือนะครับสวนเนี่ย เพียงแค่คุณทิ้งขยะชิ้นสองชิ้นภาพที่มันออกมาดูสวยงามเนี่ยมันก็เสียเสียหายไปได้แล้วนะครับก็คืองบประมาณต่างๆที่ใช้ในการจัดสวนขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่า มันคุ้มค่าในระยะยาวที่จะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องอากาศเรื่องมลพิษอะไรต่างๆที่จะมีส่วนช่วยดังนั้นเมื่อหากเกิดขึ้นได้จริงก็คืออยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาช่วยกันดูแลนะครับสวนเหล่านี้ให้มันคงอยู่เอาไว้ตลอดนะครับผมในฐานะนักจัดสวนคนหนึ่งออกแบบสวนเนี่ยก็เปรียบเสมือนการวาดภาพภาพหนึ่งขึ้นมาก็คงอยากจะเห็นภาพนั้นมันอยู่ได้ไปตลอดกาล
ครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณน้องเอกมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ลืมบอกไปไม่ได้คิดเงินคิดทองเลยนะครับออกแบบอะไรเดินทางอะไรออกสตางค์เองอะไรเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ทำด้วยใจช่วยกันเป็นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจริงๆนะครับส่วนในขั้นตอนการจัดสวนจัดอะไรเนี่ยก็คนที่จะเป็นสปอนเซอร์หรือคนที่จะบริจาคเนี่ยก็ผมก็บอกกับน้องเอกเรียบร้อยนะครับบอกว่าแล้วแต่เขาจะไปจ้างใครก็เรื่องของเขานะเพราะว่าเป็นงานงานการกุศล นะครับก็อันนี้ก็น่าชื่นใจครับเพราะว่าน้องเอกก็เป็นรุ่นน้องรัฐศาสตร์จุฬาผมด้วยแหมบังเอิญพวกรัฐศาสตร์จุฬารู้สึกทำได้หลายอย่าง <laughs> นะครับขอบคุณน้องเอกมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
และเดี๋ยว ญาติเล่าเอ่อเรื่อง งานต่างๆที่ทำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบ อีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ได้ทราบว่าในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดของท่านทำอะไรลงไปบ้างนะครับ ครับก็ มีผมได้รับ พระบรม ได้รับโอกาสอันดีของชีวิตนะครับได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับทางคณะกรรมการเหล่ากาชาดของภาคหนึ่งภาคสองรวมกันทั้งสิ้นก็ แปดเก้าจังหวัดหรือสิบเอ็ดจังหวัดอะไรเนี่ยนะครับหลายจังหวัดอยู่นะครับ ในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนิน มาพระราชทานเข็ม ให้กับผู้ที่บริจาคโลหิตครบสามสิบหกครั้งและหนึ่งร้อยแปดครั้ง ก็เป็น โอกาสอันดีนะครับผมก็ได้มีโอกาส ได้รับเข็มนั้นด้วยนะครับเพราะว่าผมบริจาคโลหิตถึงปัจจุบันนี้สามสิบเก้าครั้งแล้วก็เข้ารับเข็มสามสิบครั้งที่สามสิบหกนะครับครั้งต่อๆไปก็ว่ากันไปตามเกณฑ์ของสภากาชาดไทย ก็หนึ่งก็คือเราก็เป็นมงคลกับชีวิตนะครับสองเนี่ย ก็ผมเองก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับที่มีโอกาสได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการบริจาคโลหิตเนี่ยเป็นการทำบุญที่สำคัญ นะครับเพราะเราใช้ เลือดใช้เนื้อของเรานะครับในการทำบุญทำทานให้กับ ท่านที่มีความจำเป็นต้องใช้เลือดในยามเจ็บไข้ได้ป่วยในยามที่ประสบอุบัติเหตุ ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับมีโอกาส ก็ช่วยกันบริจาคโลหิตนะครับการจะบริจาคโลหิตได้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรา ต้องงดเรื่องของเหล้านะครับเรื่องของเบียร์เรื่องของไวน์ ก็การงดก็ไม่ได้ว่างดตลอดชีวิตนะครับงดได้ ก่อนบริจาคสักวันสองวันนะครับให้ร่างกายให้เลือดเราไม่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งก็คือการไปเยี่ยมบ้านคลองพันเรือหนองพันเรือขอโทษครับบ้านหนองพันเรือนะครับตำบลไผ่ขวางอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรา ก็เป็นอำเภอชายแดนครับอยู่ติดกับอยุธยา ติดกับอำเภอภาชีนะครับขอโทษเป็นตำบล ตำบลชายแดนติดกับอำเภอภาชี ผมก็ไปเยี่ยมแล้วก็ได้ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านนะครับ รอบระยะทางก็หลายกิโลเหมือนกันนะครับแวะวัด หลวงพ่อตาบนะครับคือวัดมะขามเรียง ได้มีดหมอมาเล่มหนึ่งเจ้าวาดท่านให้มานะครับไม่ใช่ให้นะครับให้บูชามา แต่ว่าให้บูชาถูกๆนะเอาเป็นเคล็ด แล้วก็แวะไปวัดหนองพันเรือไปไหว้ เจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไหว้หลวงพ่อดำ พระประธานในโบสถ์วัดหนองพันเรือ ไปเยี่ยมครอบครัวที่ เข้าร่วมโครงการหน้าบ้านนามอง ปลูกปลูกพืชผักสวนครัวรู้ว่ากินได้ ผมจำชื่อแม่นเลยบ้านพี่ปานีโอ้อยู่กันหลายคน แต่ทุกตารางนิ้วเลย นะครับปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เพราะเห็ดฟาง บ้านเรือนสะอาดสะอ้านหน้าบ้าน ติดถนนนะครับรั้วบ้านเนี่ยติดถนนห่างกันสัก สองคืบได้แล้วมั้งฮะ พี่ปานีนี่ปลูกผักเต็มหน้าบ้านเลย หลังบ้านก็ปลูกข้างบ้านก็ปลูก ที่สำคัญนะบริเวณบ้านสะอาดมากนะครับก็เป็นบ้านตัวอย่างนะครับบ้านพี่ปานี แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุด น่าดีใจก็คือว่า มีพี่น้องที่ปลูกพืชผักสวนครัวแบบ ปลอดสารพิษด้วยนะครับแล้วก็มีธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชอยู่ในพื้นที่ด้วย พูดถึงธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชก็เป็นนโยบายที่ผมอยาก ผลักดันให้สำเร็จเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับประเทศชาติเรา เพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์ ผักพันธุ์พริกพันธุ์มะเขืออะไรมาจากตลาดที่ใส่ซองกระดาษนะครับหรือใส่ไอ้กล่อง ไอ้ กล่องเหล็กกล่องอลูมิเนียมมาเนี่ยนะครับมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมการบริโภคเนี่ยบางคนเขาก็ถือนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเราไม่เคยถือแล้วครับแต่ว่าที่สำคัญที่ว่าเรื่องของเกี่ยวพันกับความมั่นคงก็คือว่า หากเกิดศึกสงครามแล้ว โรงงานผลิตเม็ดเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย ผลิตได้ ไม่ทันหรือ ไม่สามารถผลิตได้ เราก็จะมีเมล็ดพันธุ์ที่เป็นของเราเองเนี่ยไปเพาะปลูกได้ ก็อันนี้ก็ผมก็หวังว่าจะทำให้สำเร็จปัจจุบันมีทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดธนาคารเมล็ดพันธุ์พืช กระจายอยู่ทุกอำเภอ มีจำนวนสมาชิกอยู่ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับ ที่เป็นสมาชิกของ ธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชก็หวังว่าจะเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไป เวลา ใกล้หมดแล้ว แต่ก็ยังมีพอที่จะเล่าให้ฟังถึงความคืบหน้าของเรื่อง การปลูกป่านิดหน่อยนะครับ จังหวัดสระบุรีเราตั้งเป้า ที่จะฟื้นฟูป่าขึ้นมา ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ไร่นะครับเพื่อ ทำให้พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้คน ได้มีโอกาสใช้สอยประโยชน์จากป่าชุมชน ทำให้คนได้มีโอกาสเตรียมตัว ในเรื่องต่างๆเพิ่มมากขึ้น เราจะ ดำเนินการ เพื่อที่จะ ให้ จังหวัดสระบุรีเราเขียวขจีอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สดชื่นแจ่มใสต่อเนื่องจากการจัดภูมิทัศน์ตามทางแยกทางเบี่ยงต่างๆ พื้นที่ที่ผมค่อนข้างภาคภูมิใจนะครับ ที่เตรียมทำไว้ สามพัน ไร่เป็นป่าหญ้าคา อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย เป็นเขตอุทยานเขาใหญ่ครับเราตั้งใจจะให้เป็นต้นแบบของการฟื้นฟูป่า ให้อุดมสมบูรณ์ภายในหกปี โดยที่หลวงไม่ต้องจ่ายเงินเลยแม้แต่แดงเดียว บวกกับ เราจะได้รับ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจยิ่งขึ้นก็คือว่า คนที่มาร่วมโครงการเนี่ยจะเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ เขาจะมีรายได้เพิ่ม จากการมาช่วยเหลือ ทางรายการฟื้นฟูป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็คอยดูกันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีต้นสุพรรณิกา จำนวน สองหมื่น ต้นอยู่ในพื้นที่หนึ่งร้อยไร่ เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสระบุรี ในการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว มาเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุพรรณิกาพอออกดอกไม่มีใบเลยครับมีแต่ต้นกับดอก จะสวยมากนะครับเหมือนที่คนไทยพยายามบินไปญี่ปุ่นนะครับไปโทมิตะฟาร์มไปดูดอกลาเวนเดอร์ ไปดูต้นซากุระต่อไปก็ดูที่เมืองไทยเรานะครับ ก็ เล่ากันมากพอสมควร ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่ผมได้เล่าให้ฟังนั้น เกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าทุกฝ่ายไม่ให้ความร่วมมือ เพราะนั้นก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีทุกท่านได้โปรดกรุณาให้ความร่วมมือด้วย ในการดำเนินการ แล้วก็ผมลืมเล่าไปนิดนึง สำหรับท่านที่สนใจ ในเรื่องการลงทุนการค้าขาย ในระบบเศรษฐกิจเสรีหรือ เอ อี ซี นะครับซึ่ง เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาบอก coming soon ใกล้จะมาถึงเราแล้วนะครับสองห้าห้าแปด นะครับ เอ อี ซี จะเต็มรูปแบบเพราะนั้นวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนี้ ผมได้เรียนเชิญร้อยตำรวจเอกด็อกเตอร์ นิติภูมินวรัตน์ นักพูดฝีมือดีนักเขียนฝีมือจัด ให้มาพูดคุย ให้กับคนสระบุรีฟังโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ที่โรงแรมเกียวอันนะครับ ก็หัวข้อก็เป็นอย่างที่กราบเรียน นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาร่วมฟังกันเยอะๆเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงตรง บ่ายโมงตรงนะครับถึงสามโมงเย็นที่โรงแรมเกียวอัน ฟัง ยอดวิทยากรที่มีความรู้กว้างขวาง กับเ เรื่องราวระหว่างประเทศเรื่องภายในเรื่องภายนอกเรื่องประเทศได้พัฒนาดอกเตอร์ นิติภูมินวรัตน์นี่เป็นมือหนึ่งนะครับเราก็จะเชิญมา พูดให้คนสระบุรีฟัง ในชื่อเรื่อง ลู่ทางและโอกาสในการลงทุนของ จังหวัดสระบุรี ในโอกาสที่ประเทศไทยเป็น เอ อี ซี นะครับเป็น เอ อี ซี ก็มาฟังกันได้ยี่สิบแปดเมษายนนี้บ่ายโมงตรงนะครับ ครับก็พอสมควร นะครับก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักที่ติดตามการพูดคุยของผม ในรายการผู้ว่ารายการจังหวัดพบประชาชน อย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ หลายท่านครับฟังแล้วก็ส่งข้อความ สื่อสารมาแนะนำงานต่างๆมากมายก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคงจะได้รับสาระที่เป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ผมก็ขอกราบขอบพระคุณ ทางสถานีเคเบิลและสถานีวิทยุอีกครั้งหนึ่ง ที่กรุณาเป็นสื่อกลางให้ผู้ว่าพบกับประชาชนได้อย่างจริงจัง ขอให้ทุกท่านรับสิ่งที่ดีงามในชีวิต และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผม สุทธิพงษ์จุนเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีของท่าน วันนี้กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ